มีคนขอชมเอนดิกภาคนี้หน่อยเป็นยังไง เอนดิกฟิลิปเป้โมเรล่าเดอซูซาชื่อเต็มๆยาวจนลิ้นจะพันใน FC26 นี้มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ มีจุดเด่นที่ความคล่องตัวและ sprint speed 86 ทักษะ dribbling ก็อยู่ 70 ปลายๆทุกอย่างเลยนะ play style มี 4 อันเน้นไปทางความไวและยิง power shot ได้ดี ซึ่งผมก็ส่งเจ้าแดเนียลไปเช็คราคาในโหมดผู้จัดการทีมมา นักเตะดาวรุ่งระดับนี้และอยู่เรอัลมาดริดด้วย แพงขี้แตกแน่นอน ผมจึงใช้ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ทั้งหมดไปค้ำประกันอลองโซมา กันพี่แกลุกกลับบ้านได้ราคามา 30 ล้านบวก sell on clause อีก 19% ซึ่งถ้าจะให้ดีลจบๆเลยมีเกือบ 40 ล้านเลยอะกับดาวรุ่งอายุ 19 ปีคนนี้ แบรนด์เนมจัดๆ ใครอยากให้ผมไปส่องดาวรุ่งคนไหนมาอีกบอกไว้ได้เลย เดี๋ยวผมไปส่องให้เหมือนเดิม ส่วนเอนดิก Wrexham เราลาก่อนนะครับ ช่วยกันกด Subscribe กันคนละ 1 ครั้ง ผมมีเป้าหมายจะไปให้ถึง 10,000 Subscribe แรกของผมให้ได้ ผมมีคลิปวิดีโอให้ดูทุกวันอังคารและวันศุกร์มีคลิปสั้นลงทุกวัน ใครที่เข้ามากด Subscribe ผมแล้วไม่เหงาแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราผ่านเกมกับอิปสวิชไปใน EP ที่แล้ว ตอนนี้เรามีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งก่อนตลาดซื้อขายจะเปิดในเดือนมกราคม ภารกิจวันนี้คือเคลียร์ทีม ผมจะอธิบายให้ฟังไปพร้อมกันเลยว่าเราต้องการใครเข้ามา และเพราะอะไรจะได้เข้าใจแนวทางการสร้างทีม Wrexham เวอร์ชั่นผมให้ชัดๆกันไปเลย งั้นไปดูเลยว่าใครบ้างที่อาจจะได้ขึ้นรถเมล์เที่ยวสุดท้ายของสโมสรนี้ เรามาดูนักเตะขาเข้ากันก่อนเลย เป็นดีลอนาคต 2 คน และดีลประสบการณ์อีก 2 คน เป้าหมายหลักของเราคือ คนนี้เลยครับ จอร์ที่โมคิโอ เด็กดาวรุ่งวัย 17 จากอาแจ็ค status ยังไม่ถึงกับขั้นเทพหรอก ยังไม่ถึงขั้นแบกทีมได้ แต่จุดเด่นคือเล่นได้หลายตำแหน่ง กลางรับกลางรุกจะโยกไปไหนก็ไหว ซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่ผมมองว่าโคตรจำเป็นกับทีมเราในตอนนี้ ราคาคร่าวๆก็อยู่ประมาณ 4 ล้านปอนด์ แต่ถ้ามีเงินพอเมื่อไหร่ตัวนี้แหละ ลำดับที่ 1 ใน list ที่ต้องซื้อให้ได้เลยครับ ส่วนอีกคนที่ผมอยากได้มาปั้นก็คือนิสทอรี่อิลันคุนดาจุดเด่นของน้องคือความเร็วระดับจรวดจี๊ดจ๊าดแถมยิ่งหนักอีกต่างหากเรียกได้ว่าเป็นสายตีนหนักตัวจริง ถ้าได้มาอยู่กับทีมเราแดนหน้าแม่งมีสั่นสะเทือนแน่นอน แต่ข้อเสียคือการยืนตำแหน่งกับวิ่งหาช่อง ยังงงๆอยู่หน่อยๆ status ยังไม่คมเท่าไหร่ แต่ราคาก็ยังดีอยู่ประมาณ 3 ล้านปอนด์ตัวนี้ผมตั้งไว้เป็นลำดับ 3 ในการเสริมทีมนะครับ ยังไม่รีบแต่ก็ไม่ลืม ถัดมาเป็นดิวประสบการณ์กันบ้างนะครับ คนนี้ชื่อวิลยานักเตะจากโคลัมเบีย คนนี้คือตัวสารพัดประโยชน์แดนหน้าเลยครับ จะโยกซ้ายก็ได้กลางก็ดีวิ่งไว stamina สูง เล่นได้ทั้งเกมโดยไม่หมดแรงเลย ค่าตัวราวๆ 5 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากถ้าเรามีงบพอนะ ผมพร้อมดึงเข้าทีมเลยทันทีถ้ามีเงิน ตอนนี้อยู่ในลำดับ 4 ของ list ดิวเรานะครับ ยังไม่เร่งนะครับ แต่จับตาไว้ก่อนเหมือนอีแลนคุนด้าเลย มิเคลบอค่ากองหน้าโคลัมเบียเหมือนกันอายุ 32 ปี แต่บอกเลยว่าความเก่านี่ระดับตำนาน เรื่องการหาพื้นที่การยืนตำแหน่งจบสกอร์เนียบแบบไม่ต้องสอนเลยครับ และตอนนี้ Wrexham ต้องการกองหน้าที่จบได้จริงอย่างบอค่าเนี่ยแหละคือคำตอบเลย ข้อเสียอย่างเดียวคือตามไวครับ ซื้อมาแล้วราคาตกแน่ๆ ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มโคตร เพราะนี่เป็นดีลอันดับ 2 ที่ผมอยากได้ที่สุดในตลาดรอบนี้เลยนะ นอกจากดีลหลัก 4 คน ผมยังแอบไปส่องตลาดเยาวชนจากสวีเดนมาด้วย เราก็เจอ 2 คนที่ดูมีแววสุดๆ ทั้งคู่มี speed และเล่นบอลฉลาดใช้ได้เลย ใช้งบไม่เยอะด้วย คนละประมาณ 200,000 นิดๆ เท่านั้น แผนคือเราจะดึงทั้งคู่เข้าทีมก่อนเลย จะเอามาทดสอบว่าใครใช้ได้จริงในระบบของเรา ใคร work ก็เก็บไว้ปั้นต่อ ใครยังไม่ถึงก็ขายคืนเข้าทีม เอาทุนกลับมา และถ้าเกิดว่าทั้งสองคนเนี่ยมันเก่งทั้งคู่เลยนะ ผมบอกเลย Wrexham จะมีเพชรลับจากสวีเดน 2 เม็ดในทีมแน่นอน นักเตะขาออกนี่ผมจะเล่าไม่หมดทุกคนนะ เราขายออกไปรอบนี้ถึง 17 คน เรียกได้ว่าเปลี่ยนโครงสร้างทีมใหม่ยกชุดเลยทีเดียว พวกที่ขายออกไปส่วนใหญ่จะเป็นตัว default ของ Wrexham บางคนอายุก็เริ่มเยอะ ราคากำลังตกก็เลยต้องปล่อยในมุมมองของธุรกิจ อีกพวกหนึ่งคือพวกที่status ไม่ช่วยทีมในตำแหน่งตัวเองเลย คืออยู่ก็เหมือนไม่อยู่ แบบนี้เราต้องตัดใจขายออกไปเพื่อเคลียร์งบ สรุปง่ายๆ คือขาย 17 คนเพื่อเปิดทางให้ 4 คน แต่เนี่ยแหละคือ 4 คนที่เราจะมาเลือกเปลี่ยนอนาคตของสโมสร Wrexham กันครับ เหมือนเกมมันไม่อยากให้ผมใช้ชีวิตสงบเกินไป อยู่ดีๆ ระบบ Unexpected Event ก็เล่นงานผมเข้าให้เต็มๆ เริ่มจากฝั่งซ้ายแม็กคีนเจ็บจากการซ้อม ฝั่งขวาคาโบเร่ก็ดันเจ็บตามไปอีกคน ตัวหลักผมหายยาวทั้งคู่เลย อย่างต่ำๆมี 4 เดือนเต็มมาครับท่านผู้ชม ยังดีนะที่เบนชีฟกลางรับตัวหลักของเราแค่เป็นหวัด อันนี้เบาหน่อยพักอย่างน้อยก็ 7 วัน ลูกค้ารายแรกมาแล้วครับ เป็นโคเวนที่ที่มาขอซื้อรองแมนของเรานะ อันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดหน้าตายังสร้างไม่เสร็จเหรอ <laughs> ราคาประเมินของรองแมนอยู่ที่ 1.3 ล้านนะครับ แต่พี่ให้เพิ่มมา 1.45 เลยนะ แสดงว่าพี่แลมพาร์ดนี่น่าจะรวยนะครับ งั้นผมขออนุญาตโกงราคาไปที่ 1.65 เลยนะครับ แพ้เสียงในหัวตัวเองครับ <laughs> เอ้า ไม่ต่ออะไรเลยเหรอแลมพาร์ดปลอม ขนาดโกงราคาแล้วนะ โอ้โห พี่ก็รวยเกิน อิปสวิตทาวมาขอซื้อด็อบสันเรานะครับ ซึ่งอิปสวิตเนี่ยเป็นจ่าฝูงของเราอยู่ตอนนี้นะ ซึ่งมันก็เหมือนขายให้กับศัตรูนะครับ ผมเลยโกงราคาไปที่ 1.5 ล้านนะครับ แต่อิปสวิตทาวมันตอบรับอย่างไวเลย จนผมเริ่มสงสัยแล้ว กูถ่ายถูกไปป่ะวะเนี่ย <laughs> เราเข้าสู่เดือนมกราอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โปรแกรมการแข่งขันช่วงนี้นะครับ เราจะโฟกัสไปที่บอลถ้วย 2 รายการใหญ่ทั้ง FA ครับและคาราบาวครับนะครับ ซึ่งไฮไลท์คือต้องไปเจอกับทีมใหญ่อย่างนิวคาสเซิลแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นช่วงสัปดาห์นี้ผมขอเคลียร์เรื่องตลาดซื้อขายก่อนเลย อ้าวทุกคนค่าตัวโมกิโอเพิ่มมาเป็น 4.8 ล้านแล้วอะแพงขึ้นมาอีกล้านหนึ่งเลยนะโอ้โหสวัสดีครับลุงผมมีเงินมา4ล้านเองนะครับงั้นผมขอเสนอสุดยอดกองกลางให้อีก1คนนะครับค่าตัว 1.5 ล้านเลยนะไม่ทราบว่าจะสนใจไหมครับข้อเสนอทางการเงินของผมนะครับให้เงินลุงอีก 2.5 ล้านนะครับรวมๆแล้ว4ล้านถ้วนๆเลยนะครับโหลุงโคตรจะเคี่ยวเลยแอบขึ้นราคามา4ล้านกว่ายังจะมาเอาอีก 1% อีกนะครับ <laughs> เหนียวหนึบเลยเนี่ยนึกว่ากะละแมผมให้สุดยอดกองกลางลุงไปแล้วลุงลืมๆมันไปเถอะนะครับ 1% นะอ่ะคุยง่ายๆเลยนะลุงอย่ามากะละแมนะ ดีมากลุงคุยง่ายๆจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะไม่งั้นดักหน้าสนามนะลุง <laughs> ซึ่งสัญญาส่วนตัวของน้องก็ไม่มีปัญหานะครับรับเงินฉ่ำเป็น signing bonus ไป 100,000 และรับไป 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับทางด้านเด็กสวีเดน2คนคือคาวสันกับเบิร์ควิดคาวสันมีโอกาสเก่งกว่าเพราะว่ามี status has potential to be special นะครับและค่าตัวก็ 2.5 ล้านเลยนะ ส่วนเบิร์ควิดเป็นตัวธรรมดาค่าตัว 900,000 นะครับฉะนั้นเบิร์ควิดจะถูกขายทันทีทางด้านโมคิโอผมจะ develop plan ให้เป็น box crasher นะครับเพื่อเพิ่ม stamina และ reaction ให้กับน้องนะส่วนคาวสันผมจะ develop plan ให้เป็น advanced forward ไปเลยนะครับผมชอบกองหน้าที่เล่น role นี้นะครับโดยส่วนตัวเลยนะมันครบเครื่องดีดิวมิเกลบอค่าจากลิเวอร์เพจค่าตัวเขาอยู่ที่ 5 ล้านปอนด์นะแต่ผมเห็นรายงาน scout ขึ้นมาว่าอาจจะปิดดิวนี้ได้ที่ประมาณ 3.8 ล้านผมก็คิดเลยเอ้าเหลือเงินอยู่แค่ 2 ล้านนิดๆเองจะไปจ่ายสดก็ไม่พอแน่ๆแต่เรายังมีบอร์ดเฮดที่มูลค่าประมาณ 2.8 ล้านผมเลยลองเข้าไปเสนอแลกตัวดูครับแล้วแนบเงินเพิ่มอีกนิดนึงวัดใจกันไปเลยฟังดูตอนแรกอาจจะเฉยๆแต่ถ้ามองดีๆนี่คือดีลที่น่าสนใจสุดๆเพราะลิเวอร์เพจเขาได้เด็กอายุที่น้อยกว่าตำแหน่งใกล้เคียงกันเล่นแนวรุกเหมือนกันแล้วได้ตังค์สดติดมือกลับไปอีกต่างหากในขณะที่เขากำลังจะขายนักเตะที่มูลค่ากำลังจะลดลงอย่างบอคร่าลิเวอร์เพจเขาตกลงและยื่นข้อเสนอกลับมาทันทีเลยนะครับบอกว่าขอบอร์ดเฮด 2.8 เงินอีก 1.5 ล้านได้ไหมรวมเป็นดีลนี้ประมาณ 4.3 ล้านปอนด์ครับและใช่ครับผมไม่ยอมจบแค่นั้นหรอกผมต่อเพิ่มอีกนิดนึงจาก 1.5 ผมเหลือ 1.25 ล้านปอนด์แล้วมันก็ผ่านเลยครับโอ้โหบอกเลยดีลนี้แม่งคือสุดจัดได้บอค่ามาในราคาถูกลงอีก 200,000 แลกกับนักเตะที่เราใช้ไม่เข้ามือถ้าพูดในมุมธุรกิจนี่คือดีลที่เรียกได้ว่าคุ้มทั้งใจและคุ้มทั้งงบเลยครับเกมโหดกับนิวคาสเซิลตัวใหม่ที่ผมกล่าวไปทั้งหมดได้ลงครบแน่นอนครับแบ็กซ้ายและขวาตัวหลักเราเจ็บคู่โมคิโอได้เปิดตัวด้วยการเล่นแบ็กซ้ายเลยบอกแล้วว่าคุ้มแน่นอนเล่นได้หลายตำแหน่งบันถูกส่งลงเล่นแบ็กขวาจะต้องเล่นแบ็กเกมรับ pure ๆไม่บุกทั้ง2คนนะครับโอไบอันและชีฟรับบท holding defense เพิ่มเกมรับเป็น6คนรวมแดนหลังพี่ไหลและวินดาร์เปลี่ยนตัวเองไปเล่น wide midfield เพื่อหนีเกม press ตรงกลางเราต่อบอลริมเส้นจะดูมีทรงกว่าลัสโบนรับบท playmaker คอย build up โบค่าที่เพิ่งบินมาถึงมีค่า sharpness แค่ 50% แต่ก็ต้องลงครับผมเห่อของใหม่ เกม 15 นาทีแรกผมที่มีความมั่นใจกับนักเตะใหม่เลยเปิดเกมใส่นิวคาสเซิลเลยเล่นแบบไม่ play safe มีจังหวะไหนดีแลกใส่หมดหน้าตักมาแล้วโอ้โหอีเลนกาเจอกับโมคิโอ <laughs> ลงนัดแรกเจออี เลนกาเลยโคตรจะเร็วนะครับ
And that will be a corner.
จังหวะนี้เตะออกหลังไว้ก่อนนะครับนี่นะครับพ่อหนุ่มรุยส์แดเนียลที่ขายไป 17 กว่าคนนะครับ เปิดมาลูกนี้มงแล้ว
And over it comes. Well, you can't really hit them any better than that.
โอคองคูยังเซฟอยู่ครับ
But the goalkeeper was up to the task.
โอ้โหนิวคาสเซิล
Well, pressure building, another corner.
มงโคตรดีเลยอาบาเนส ลูกนี้มงแรงนะครับแต่โอคองคูเราสามารถ กระโดดเซตได้ ลูกนี้กอร์ ดอนต่อมาที่เอเลนกาแล้วเอาเลี้ยงเข้ามาเดี๋ยวคอลินเฮ้ยรุนแม่งเลี้ยง <laughs> เลี้ยงดื้อๆอย่างนี้เลย
Favouring the short one. Another corner.
คอลินเข้าไปเตะออกหลังกันนะครับ นิวคาสเซิลก็มาแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย เตะมุมลูกจะเป็นเร่งสั้นนะเน้นไปทางอีเลนกานะครับ
Elects to go short.
เราต้องบีบดีๆนะระวังนะนิวคาสเซิลนี่ค่อนข้างจะคมนะครับลูกนี้มาให้กับบูโน่
Could be threatening.
กิมาไร
And wide of where he wanted to put it.
ยิง
Yeah, the keeper seems to have it covered.
บูโน่กิมาไร
Not a bad effort, though.
ยิงอะไรครับจังหวะนี้ เป็นการยิงไกลครั้งแรกของนิวคาสเซิลนะครับยังทำได้ไม่ดีพอนะ เรามาที่เบนชีฟ
Now looking dangerous here.
วินดัสไปโอ เค วินดัสเปิดมีบอค่าอยู่ข้างหน้า เปิดเข้าไปให้
That's a nice looking ball.
กับบอค่าลูกนี้
Oh, looked rushed there.
ยังไม่ได้ครับ โอไบอันเก็บอีกทีหนึ่งโอ้โห บุกหนักบุกหนักวินดัสมาให้กับลัสบน เคาะมาที่
Ben Sheaf.
คอลินเบนชีฟชิปมาให้กับบอค่าโอ้โห
Free kick awarded then by the referee.
โดนบอลอัดหน้าหน้าสั่นเลยครับจังหวะนี้
Waiting to see what he produces. What do you think we should expect to see from him?
นิวคาสเซิล แม่งก็จะมา อยู่เรื่อยๆนะเนี่ยกอร์ดอนเดี๋ยวก่อน
Well, they certainly needed to bolster in the defensive areas, and I think he'll be a good signing.
สมาธิดีๆครับบัน ตบเข้าไปครับโจลิตันโอ้โห ลูกนี้
He'll want to get off to a strong start, and hopefully he can help keep a clean sheet here today.
โอค องคูยังเซฟได้ เท้าได้ครับ โอ้โหแลกกันจัดเลย
And over comes the corner.
มาเรื่อยๆ รัน
Well, capable of better.
เปิดออกไปลูกนี้เดี๋ยว อย่าบูโน่กิม
Can he put them in front?
อะไร
The keeper diving magnificently to make sure he got there.
โอคองคู เซฟอีกแล้วครับท่านผู้ชม อู้ ผัดกันลุกกันรับ ดีเหลือเกินนะครับแต่จังหวะนี้บูโน่กิมาไรนะครับ ปั่นเข้ามา โอ้โห เกมก็ยังทรงๆกันอยู่ Wrexham เราสามารถสวนนิวคาสเซิลได้ตลอดเวลาส่วนโบคากองหน้าคนใหม่ของเรายังไม่ค่อยมีโอกาสมากนะแต่ถือว่าทรงดีเลยสวนกลับมาที่โบคาจับบอลมาได้ครับ ต่อบอลออกมาที่
Emmanuel Perai.
พี่ไหลโหแล้วโบ คาวิ่งหาตำแหน่งโคตรดีมาจังหวะนี้มีรัดบอลตรงกลางโอ้โหไปกดยิงก่อนครับ
This could be troublesome. And the ball is loose.
ไม่ยอมปาดเข้ามาตรง กลาง
Nicely out of there.
ถ้า ปาดมาตรงกลางนี่
Right choice that allows them to reset, gives them time to regain their shape, doesn't it?
มีประตูแล้ว เข้าใจครับนัก เตะใหม่อยากทำประตู <laughs> นี่ ออกมาอีลันก้า เจอกับโมกิโอ
Crossing into the middle. And it still could be dangerous.
นัดแรกเจองานหนักเอ้ากินอะไรยิงอะไรของมึงเนี่ย
Well, that's the end of that for now.
โมกิโอเรานัดแรกเจองานหนักเลยนะครับ แต่จังหวะนี้เราขอสวนก่อน
Windass.
วินดัส เอามาให้กับบอค่ารอแล้วใหม่แล้ววินดัสไปจังหวะนี้เองแล้วโอ้โหไอบาเนตนิวคาสเซิลวิ่งโคตรเร็วเลย
That's eye-catching wide play.
วิ่งตามวินดัสเกือบทัน
Hands to push it clear. Excellent.
ลัสโบนไม่เหมาะกับ playmaker build-up ต้องเปลี่ยนพี่ไหลมายืนแทน และตั้งลัสโบให้เป็น box catcher เติมเกมบุก 100% ไปเลย ส่วนปีกซ้ายไม่มีใครเล่นได้ต้องส่งดาวรุ่งคาวสัน ที่เป็นกองหน้าลงมาเล่นแทนใช้ role ให้ใกล้เคียงกับกองหน้าด้วย Inside Forward
Masterclass so far.
มาจังหวะนี้
Will either attack come to life?
นิวคาสเซิลขึ้นมาที่โจลินตัน กอร์ดอน เลี้ยงขวางสนามออกมาให้กับอิลังกานะครับ
Interesting pass.
ลูกนี้เราเข้าโอ้โหแล้วทะลุเข้ามาวิซายิงโอ้โห
Wissa. Oh, surely!
นึกว่า
And the chance was there for it.
หาย จังหวะนี้
It was.
โอ้โหข้าง
He's got to do better there.
สนามเฮกันลั่นนะครับ
They should be 1-0 up.
โอ้โหนั่นนิกวอเตอร์มาเดนนะครับ
Transfer, isn't it? I think he'll add a lot of quality to his new club, and you'd expect he's going to have an impact from the off.
กอร์ดอน ออกมา ที่เฮา โอ้โห ขึ้นมาที่กอร์ดอนอีกทีแล้วจังหวะนี้ต้องเอาให้อยู่แล้วคอลินโอ้โห
It's an opportunity. And hit with ferocity, it was close,
นิวคาสเซิลลูกนี้กอร์ดอน
but not quite good enough.
จังหวะจิ้มบอลไม่ดีนะครับโอ้โหเมื่อกี้คอลินผมขาตายแล้วเอ้ยไม่ใช่คอลินเนี่ยครับเบอร์4เคลเวิร์ดครับผมขาตายไปแล้วนะครับ ผมเปิดเกมแรกใส่นิวคาสเซิลจนลืมไปเลยว่าเป็นทีมใหญ่และด้วยเกม press หนักของเราทำให้เราได้ประตูสำเร็จ มาลูกนี้
That's a good pass. Defensive roadblock in the way of that cross.
บันขึ้นมา โคตรจะสูงเดี๋ยวก่อน รับดีๆลูกนี้ไม่มีหลังนะครับพี่ไหลออกมาที่วินดาเด็กซีให้กับ บรันขึ้นสูงจัดว่าบันบุกโหด
Oh, moving it nicely.
วินดัส ออกมาที่ลัสโบนครับมีใครอยู่ตรงกลางมีโอ้โหโอไบอันอยู่ตรงกลางแล้วมี ไหลยิงโอ้โหพลิกตัวยิงลูก
Really tried to blast that one past the keeper, but his radar was a bit off.
นี้ สวยครับแต่บอลมันโค้งไม่พอนะจังหวะนี้
Yes.
ไอเบเนตมาลูกนี้บอกค่าเราตามเพจ ลูกนี้เอาดีๆนะโอ้โหแล้วลูกนี้ขาวสันเขาบอลก็ดีจังหวะนี้ต้องยิงแล้วเยาวชนยิงดีๆโอ้โห
Livramento. Real chance. Goal!
ถือว่าเป็นยิงดี
Huge moment in this semi-final.
นะครับลูกนี้กู กูกูกู กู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 
They have the lead,
กู กูกูกู
and they'll have no intention of relinquishing it.
ข่าวสันเยาวชนของเราครับ โอ้ ลูกนี้ถือว่า ถ้าเป็นระดับเยาวชนขึ้นมา
Well, here we can see it again.
ทีมชุดใหญ่แล้วยิงแบบนี้ ถือว่ายิงดีนะครับ
It's so easy to change your mind here, but he doesn't.
นี่ ตัวนี้มีค่าตัว 2.5 ล้านนะครับ
He just smashes it past the goalkeeper. What a great goal.
มาได้คิดของเรานะครับ โอ้โหตอนแรกใจหายแล้วนึกว่ายิงออก <laughs> นี่ได้ยิงออกนี่กุมขมับเลยนะครับอยากรู้จริงๆใครผลิตเสื้อให้แดเนียลมันวะ <laughs> โหนี้เรามาคุยกับมิค
To be shy of that one, equaliser.
สันเลยนะครับ
You won't get too many chances better than that.
โอ้โห ให้ไปจองคิวหาร้านอาหารเลี้ยงฉลองกันเลยนะครับโอ้โหตอนนี้เราจะเลี้ยงกันแล้วนะครับ
Emmanuel Perai.
มาตรงนี้พี่ไหล ออกมา ที่ วินดัสเรายังบุกอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้โหโมเมนตัมมาแล้วโอ้โหลัด
It's with Josh Windass. Well, that is asking to be booked.
บอลโดดเสียบลูกนี้โอ้โหไม่ต้องมาจับมือเลยเสียบอย่างนี้ ใบเหลืองใบแดงไปครับจาน ใบเหลือง
And he does produce the yellow card.
ไอตัวเนี้ย
Yeah, he had no option.
<laughs> ไอบาเน็ตเนี่ย
That's a yellow for me.
ใบแดงไปเลยก็ดีวิ่งโคตรเร็วเลย กองหลังอะไรวะวิ่งโคตรเร็วเลย เดี๋ยวต้องไปดู status นะครับว่าเก่งขนาดไหนนะตัวนี้ผมยังไม่ได้ไปส่องนะไอบาเนตนะจำชื่อไว้เลย โหนี่ประท้วงเลยครับแดเนียลบอกจะไปกินหมูกระทะแล้วเร็วๆนิวคาสเซิลมีอาการอย่างเห็นได้ชัดเกมรับนัดนี้โคตรจะหลวมแดนกลางก็โดนเรา press หนักจนทำให้เรามีโอกาสทำประตูบ่อยครั้งและก็ทำประตูที่2ได้สำเร็จโอ้โหเคลเวิร์ดคอร์สโคตรใจแล้วโมงมาลูกนี้บอกค่าเข้าตำแหน่งครับ นิวคาสเซิล เก็บทรงหน่อยนิวคาสเซิลมีอาการนะกองหลังเราอะฮะเดี๋ยวลูกนี้ยังไงเข้าเดี๋ยว
Ibanez.
press เข้าไปบอกค่าเอานะจับไม่ดีโดน นะเอาแล้วครับ
Good tackle.
โอไบอันแย่งบอลได้แล้วครับจังหวะนี้มีบอกค่าวิ่งเลี้ยงเข้ามาแล้วจะยิงไหม
Promising possession, this.
มีตรงกลางเห็นไหมบอกค่าส่งให้กับพี่ไหลโอ้โห
Opportunity. And he's fired it against the post.
ต่อมาที่ลูกทุ่มนะครับเราต้องเข้า press เร็วอย่างเงี้ยแล้วนิวคาสเซิลอาการไม่ดีแล้วพี่ไหลได้แล้วครับมีบอกค่าวิ่งหาตำแหน่งเข้าตำแหน่งก็ดีครับบอกค่าจังหวะนี้สมาธิ
Ibanez. Well, gifting away possession. Chances on. And a goal!
ยิงลูกนี้เรียบร้อย
They lead by 2 now.
ครับ เป็นประตูแรกครับ ก
And that allows them to
ู เพลงมา
ไม่ใช่เฟกธรรมดากูเป็นแค่คนธรรม
โอ้นี่เพิ่งจะลงเครื่องมาเลยนะครับจาก อเมริกาใต้นะครับ
Well, here's the replay. It's poor defending.
สามารถเต้นเพลงนี้ได้แล้วนะครับเรา
You can't take anything away from the movement and the calm finish.
เข้า คอร์สฝึก อบรม การเต้นก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะยิงประตู
It's a really nice goal, that.
<laughs> นี่ครับเป็นบล็อกค่านะครับเปิดประตูแรกให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับโอ้โหขนาด sharpness 50% เองนะเนี่ยยังไม่ฟิตเลยนะตอนนั้นขึ้นมาที่ลีนะครับเราส่งลงมา press ตอนช่วงท้ายเกมนะมิคสันขึ้นมาแล้วมิคสันก็มี stamina ดีเปิดมา
And whipped into the box.
ให้บอกข้าหน่อยเข้าตำแหน่ง ลูกนี้มายืนตำแหน่งก็ดีนิโคเซนคอร์สเข้ามาที่โอ้โหวิซ่าแม่งมงเคเวิร์ดกูล่วงแล้วมาที่
A bit. Maybe dangerous here.
อิลังกาโยนเข้าไปลูกนี้เค เวิร์ดเอาไม่
Could pull one back here.
อยู่แล้วโอ้โห
And a fine stop.
โอกงกูยังเซฟได้ครับไปโมกิโอเคาน์เตอร์เลย บอกค่ามงมาให้สวยกับ ลีนะครับ
Lovely wait.
บอกค่าวิ่งไปแล้วไปบอกค่าแล้วคนเดียวแล้วโอ้โห speed ไม่ค่อยมีแต่มีความคมลูกนี้โอ้
Real chance.
โหนึกว่าได้ครับโอ้โห
And that is that. And the hosts will take with them a lead going into the return game.
แล้วก็หมดเวลา การแข่งขันไปเลย ครับท่านผู้ชม
Well, it was a superb performance, wasn't it?
จบเกม
They played some great stuff going forward.
wrexham นัดนี้เป็นผู้ชนะแบบสมบูรณ์แบบเลยครับ
Really exciting to watch.
วิ่ง press กันสุดใจเลย
And if they play like that in the reverse fixture, there's no doubt that they'll be in the final.
ทีเดียว บอกค่ากองหน้าตัวใหม่ก็ ยังเล่นไม่เต็ม 100% เลยด้วยซ้ำ บอกค่ากองหน้าตัวใหม่ที่ยังเล่นไม่เต็ม 100% เลยด้วยซ้ำทำให้เห็นว่าสามารถเปลี่ยนมิติเกมรุกได้จริงๆตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ยังไม่หมดเท่านี้เราได้นักเตะคีย์หลักมาแค่2คนยังขาดอีก2คนที่ต้องดำเนินการต่อไปถ้าคุณชอบเรื่องราวของ wrexham ชุดนี้ผมฝากติดตามไว้ด้วยเลยนะครับเรามาลุยกันต่อใน EP หน้านะครับ